สวัสดีค่ะโค้ชชาร์ปโค้ชเปี่ยมพลังสุขนะคะ แป้ง มาพบกับชาร์ปอีกนะคะ เรามีรายการ15วันด้วยกันทุกๆวันเดี๋ยวนี้มีข่าวดีทุกๆวันไม่น่าเชื่อเลยนะคะ คือถ้าเราศรัทธาในชีวิต เราจะรู้เลยว่ามีสิ่งงดงามรอเราอยู่เสมอ คือมีหลายคนมากที่หม่นหมองกับชีวิตมาก คือสมัยก่อนชับก็เป็นนะคะ สมัยก่อนนี้ชับก็จะต่อสู้กับชีวิตอยากสำเร็จนู่นนี่นั่น แล้วก็จะมีวันที่เครียด มีวันที่มีความวิตกกังวลเยอะอะไรอย่างเงี้ยหม่นหมองเยอะนะคะกว่าจะผ่านแบบ มีงานยากมีงานท้าทายก็เครียดเครียดเครียดแต่เชื่อไหมว่ามัน Amazing อย่างหนึ่งหรือเปล่าคะ สวัสดีค่ะน้องนกสวัสดีค่ะ คือเมื่อเราฝึกฝนสิ่งต่างๆเนี่ยมันจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา สวัสดีค่ะพี่นก โลกงดงามด้วยความรัก ขอบคุณพี่นกนะคะ อนุโมทนานะคะที่สนับสนุนนะคะ งานของ ชาร์ปนะคะ แล้วก็ของครูเจี๊ยบที่ จะจัดขึ้นที่ งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ ขอบคุณมากๆค่ะ คือชับรู้เลยว่าคำว่าโลกงดงามด้วยความรักนี่เป็นคำที่มีความหมายลึกซึ้งมากนะคะ สมัยก่อนเนี่ยชับเคยเข้าใจว่าถ้าเราอยู่เงียบๆนะคะ สวัสดีค่ะ เสียงชัดไหมคะ หน้าจอตะแคงค่ะ แปลว่าอะไร ชับต้องตั้งอย่างนี้ป่ะ อย่างนี้โอเคไหมน้องนก ส่งเสียงนิดนึง โอเคไหมคะ วันก่อนเนี้ยเรานอนได้นะ แต่วันนี้ทำไมมันนอนไม่ได้ไม่เป็นไร วันนี้เราตั้งก่อนแล้วกันนะคะ เห็นภาพชัดนะคะ วันนี้ก็คือ โอเคนะคะ ชื่อบทคือปัจจุบันขณะโมงยามแสนงดงามนะคะ โอเคแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาเชียร์ชาร์ป ชาร์ปตั้งใจว่าเราตั้งใจจะทำไลฟ์นี้เพื่อเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ หน้าหนึ่งในฐานะที่ชาร์ปเริ่มเดินทางบนเส้นทางนักเขียน และก็ มีข่าวดีทุกๆวันค่ะ วันนี้โดย ชาร์ปสำรวจตลาดและชาร์ปก็เซอร์ไพรส์มากที่ Emporium นะคะว่าหนังสือเราก็เพิ่งออกไม่นาน ที่ Emporium หนังสือมหัศจรรย์แห่งรักมหัศจรรย์แห่งชีวิตขึ้นอันดับ4แล้วนะคะ เราก็แพ้สิทธิ์สำนักค่ายเดียวกันนะคะเราต้องปล่อยให้สิทธิ์สำนักคนที่ออกหนังสือก่อนเราเขาขึ้นอันดับ1ไม่เป็นไรเลยค่ะคือฉันมีความรู้สึกว่า การที่เรา มีผู้อ่านสนับสนุนงานของเราก็เป็นข่าวดี แล้วก็ข่าวดีที่ลึกกว่านั้นคือมีหลายท่านไม่ได้อ่าน เพราะว่ามีหลายคนนี่ส่ง feedback มาบอกว่ารู้สึกขอบคุณหนังสือเล่มนี้ชับก็มีความสุขมาก เพราะฉะนั้นไลฟ์ใน 15 วันข้างหน้าจะเป็นไลฟ์ประวัติศาสตร์ที่ชับทิ้งไว้ฝากไว้ให้แผ่นดินเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้เนี่ยเรามาพูดกันถึงปัจจุบันขณะโมงยามแสนงดงาม สมัยก่อนนะคะที่ชับไม่ได้ให้ความสำคัญกับวิชาความสุข ชับก็ลุ่มๆดอนๆกับชีวิตมากเลย แล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะ บางช่วงมันดีมันก็ดี บางช่วงมันไม่ดีก็หม่นหมอง และความเครียดเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบเราเสพมันจนเป็นอาจินน่ะ เราไม่รู้เลยว่าเราสามารถมีชีวิตที่ไม่เครียดได้ แต่ตอนนี้ชับต้องบอกว่า percentage ของการที่ชับเครียดเนี่ยค่อนข้างน้อยมากๆนะน้อยมากๆ ทีนี้ ชับพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองคืออะไรรู้ป่ะคะ วันก่อนนะเชื่อไหมชับจะต้องกลับมาไลฟ์ให้ทันชับอยู่ที่สุขุมวิท ประมาณทุ่มเศษแหละ ชับต้องกลับมาไลฟ์ให้ทัน3 ทุ่มแล้วชับดูแล้วว่าโอ้โหเวลามันกระชั้นมากเลยชับตัดสินใจนั่งรถไฟฟ้าแล้วก็ต้องเดินขึ้น BRT เชื่อป่ะเท้าที่ชับก้าวนะเฮ้ยเวลาเราอยู่กับปัจจุบันนี้เรามีความสุขเลยอะถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้เราต้องเดินด้วยการแบกความเครียดไปว่าทันไหมทันไหมทันไหมทุกก้าวเราจะเป็นก้าวที่หม่นหมองนี่ชับเล่าจากเหตุการณ์จริงนะคะแต่ปรากฏว่าเฮ้ยมันแปลกมากเลยที่ทุกก้าวของเรามีสันติสุข และเราเชื่อลึกๆว่าเดี๋ยวมันก็ทัน และเชื่อเปล่าถ้าใครเรียนวิชา NLP หรือ Visualization ท่านจะรู้เมจิกบางอย่าง ตอนที่ชับออกจากแถวสุขุมวิทนะคะอยู่ข้างๆ Emporium เนี่ยมันเป็นเวลาประมาณทุ่มกว่าชับอยากให้ถึงที่พัก สองทุ่มครึ่งแล้วชับก็พูดกับตัวเองในใจว่าขอให้ฉันได้ถึงสองทุ่มครึ่งเถอะแล้วชับก็ค่อยๆนั่งรถไฟฟ้ามาต่อ BRT ชับไม่รู้ด้วยมันขึ้นตรงไหนแล้วชับก็เดินมาด้วยการอยู่กับปัจจุบันขณะจริงๆและเซอร์ไพรส์มากเลยอะไรป่ะคะชับมาถึงหน้าลิฟต์ของตัวเองสองทุ่มครึ่งเป๊ะเลย เหมือนที่ชับเขียน Facebook วันนี้ค่ะว่า ตั้งแต่ทำโรงเรียนใต้ต้นไม้แล้วก็ตั้งแต่ทำหนังสือมหัศจรรย์แห่งรักมหัศจรรย์แห่งชีวิตคำว่า ฟ้าดินอำนวยพรเป็นจริงนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ชับอยากให้ฝากให้ทุกท่าน ได้ตระหนักคือขอให้ศรัทธาในชีวิตค่ะใครที่เจออุปสรรคขอให้ท่านเชื่อ ไปถึงบทที่7แล้วท่านจะเข้าใจสิ่งที่ชับพูดนะคะว่าชับกำลังบอกอะไรถ้าเราเชื่อสิ่งไหนเราจะได้สิ่งนั้นในชีวิตของเราเพราะฉะนั้นชับก็เชื่อว่า งานหนังสือของเราจะเป็นประโยชน์กับผู้คนแล้วก็จะประสบความสำเร็จนะมันก็ค่อยๆงอกงามมาเรื่อยๆแล้วเชื่ออยู่อย่างไหมบางทีคำอธิษฐานด้วยใจที่สันติสุขอ่ะ มันเกิดผลจริงอ่ะท่านลองเอาไปใช้ดูเพราะฉะนั้นวันนี้ชับเข้าบทเรื่องปัจจุบันขณะโมงยามแสนงดงามนะคะมีบทความซึ่งสมมติว่าบางท่านยังไม่มีหนังสือชับขออนุญาตอ่านบางคำให้ฟังมันแบบโหเป็นคำที่ลึกซึ้งมากนะคะขออนุญาตนะคะ คือ ตั้งแต่เด็กแล้วมันชับอาจจะบางท่านอาจจะไม่รู้ตอนที่ชับอายุ20ปีนะชับเรียนจบใหม่ๆสอบได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งจากบัญชีจุฬานะเราก็ตื่นเต้นมากกับชีวิตเชื่อไหมว่าหลังจากนั้นไม่ถึงครึ่งปีชับขับรถตกคลองประปาชับแทบเอาชีวิตไม่รอดนะ มันเลยเกิดการตั้งคำถามกับตัวเองว่าให้คนเราเกิดมาทำไม นะคะและมันทำให้เราชับสนใจที่จะหาคำตอบเรื่องชีวิตมันทำให้เราเริ่มอ่านหนังสือมากขึ้นแล้วก็เจอหนังสือของท่านติชนัทฮันใครไม่รู้จักท่านติชนัทฮันบางคนเรียกท่านว่าบิดา แห่งสตินะคะ มันจะมีคำอยู่สองคำนะคะเดี๋ยวชับจะค่อยๆอธิบายคำว่าสมาธิและสติ สมาธิคือจิตตั้งมั่นแปลว่าเราอยู่กับมันเราเข้าใจตัวเองเราเข้าใจ การเคลื่อนไหว ก็คือจิตตั้งมั่นนะคะเราจะ เขาเรียกอะไร จิตของเราจะมีสันติสุขแล้วก็ตั้งมั่นอยู่ในฐานของมันนะคะส่วนสติคือการระลึกรู้เราทำอะไรเราก็รู้เราเคลื่อนตัวเราก็รู้นะคะ เราเห็นอะไรเราก็รู้นะคะเดี๋ยวชับยกตัวอย่างแล้วจะเข้าใจแต่ชับอยากจะอ่าน คำนี้ให้ฟังตั้งแต่เด็กแล้วชับจำได้ตอนที่ชับมีปัญหาเนี่ยชับอ่านอันนี้แล้วชับอึ้งไปเลยนะคะ มันเป็นส่วนหนึ่งของหนังสือที่ท่านติชนะหันเขียนไว้ ชับแปลเป็นไทยให้นะคะอันนี้ชับแปลเองหนังสือเล่มนี้ชับแปลเองทั้งหมดยกเว้นชับภาษาอังกฤษที่ยากชับอาจจะปรึกษาที่ปรึกษา เราเก่งในการเตรียมตัวที่จะใช้ชีวิต แต่ไม่ได้เก่งในการมีชีวิตอยู่จริงๆเราพร้อมที่จะสละเวลาเป็นสิบสิบปีเพื่อที่จะได้มีประกาศนียบัตรเรายอมทำงานหนักทุ่มเทเพื่อที่จะมีงานมีรถมีบ้านและสิ่งต่างๆแต่เรายากที่จะตระหนักรู้ว่าเราสามารถมีชีวิตอยู่อย่างเต็มเปี่ยมในทุกๆลมหายใจ ทุกๆก้าวย่างเราสามารถที่จะมีสันติสุขมีความเบิกบานและมีความสงบสุขเราแค่ต้องตื่นรู้และมีชีวิตอยู่อย่างแท้จริงในปัจจุบันขณะ ลึกซึ้งไหมคะ เพราะฉะนั้นกำไรของชีวิตของเราคือถ้าเราหมั่นกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ บ่อยครั้งชับก็ไม่ได้อยู่ได้ 100% นะคะแต่ถ้าเราอยู่บ่อยครั้งเราจะรู้เลยว่าเราจะมีโมงยามที่เรามีความสุขง่ายนะคะเพราะฉะนั้นท่านติชนะทันนี้เป็นหนึ่ง ในคนที่เปี่ยมปัญญาในโลกใบนี้มีอาจารย์ทางจิตวิญญาณเยอะนะคะในประเทศไทยก็มีหลายท่านครูบาอาจารย์ของพวกเรานะคะไม่ว่าเป็นท่านพุทธทาสที่สุราษฎร์นะคะแล้วก็ครูบาอาจารย์สายวัดป่าอีกมากมายก็สอนเราเรื่องนี้แต่ว่าบทความที่ท่านติ๊กเขียนไว้นี้มันลึกซึ้งมากนะ เราใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อที่จะสะสมทรัพย์สินสะสมความรู้แต่เราลืมระลึกรู้ไปว่าจริงๆเราสามารถมีความสุขกับปัจจุบันขณะได้นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ชอบมากเลยนะคะ ไม่ว่าท่านที่ฟังอยู่ท่านนับถือศาสนาใดชอบคิดว่า องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะหรือว่าศาสดาของศาสนาพุทธท่านก็เป็นหนึ่งในปราชญ์ของโลกนะคะสิ่งที่ท่านฝากไว้คือใจเป็นประธานของสิ่งทั้งปวงใจเป็นใหญ่ใจประเสริฐที่สุดทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจ ชัดเจนไหมคะ อีกอันหนึ่งค่ะองค์ดาไลลามะจะสังเกตว่าแม้ท่านต้องลี้ภัยไปต่างประเทศแต่ท่านมีสันติสุขเวลาเราดูคนเหล่านี้เราจะเห็นรอยยิ้มที่แบบมันเต็มเปี่ยมอะเราเห็นคนที่มีรอยยิ้มที่เต็มเปี่ยมไหมคะเราจะเข้าใจเลยว่าเฮ้ย คนเหล่านั้นเนี่ยอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างแท้จริงนะคะเอาสวัสดีค่ะน้องรักกลุ่มไฟลุกเมื่อวานเจอกันเมื่อคืนนะคะเขาจะเข้าใจเพราะเขาฝึกสมาธิเยอะแล้วก็อีกอันหนึ่งท่านอะไรมาฝากไว้ว่า happiness can be achieved through training the mind ความสุขบรรลุได้ด้วยการฝึกฝนจิตใจนะคะแล้วก็ในหนังสือเราบอกเล่าเพราะว่าชับอยากเตือนผู้คนปี 2552 ตอนนั้นชับจำได้เลยชับอ่านข่าวแล้วชับตกใจเลย มีข่าวที่เศรษฐีที่เยอรมันติดอันดับ 5 ของเยอรมัน ติดอันดับ 94 ของโลกในวัย 74 ปี กระโดด ให้รถไฟชนตาย เศรษฐีติดอันดับ 5 ของเยอรมันนะคะด้วยข่าวที่เงินที่เขาลงทุนในตลาดหุ้น เก็งกำไรซื้อหุ้นผิด มูลค่าทรัพย์สินเขาก็ยังเหลืออยู่แต่เขารู้สึกเสียใจว่ามันหายไป และเขาก็เลือกที่จะจากโลกนี้ไป และเช่นเดียวกันค่ะปี 2557 มีดาราฮอลลีวูดคนหนึ่งซึ่งได้รางวัลมากมายเขาเป็นคนที่ทำให้โลกหัวเราะแต่ในท้ายที่สุดเขาก็เลือกจากโลกนี้ไป คำถามที่น่าเกิดขึ้นว่าอะไรเกิดขึ้นกับเขาเพราะฉะนั้นเวลาที่ชับทำงานนะคะบำบัดเคสชับจะมีหลากหลายแต่แน่นอนในยุคสมัยใหม่ๆเนี่ยชับมีปณิธานที่ชับอยากหาวิธีฟื้นฟูเคสซึมเศร้าเพราะฉะนั้นเคสชับจะเป็นเคสซึมเศร้าเยอะมากในช่วงใหม่ๆแต่ช่วงหลังๆเนี่ยชับจะทำเคสอิคิไกชับอยากจะทำงานป้องกันมากกว่าบำบัดรักษาละแล้วก็หนังสือเล่มนี้จะเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่ช่วยแต่เชื่อไหมว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเสียใจมากๆนะคะที่ คนเราส่วนใหญ่ชับว่าเกินกว่าครึ่งที่เราติดกับดักในความคิดของเราเราถูกความคิดลากเราไปแล้วเราก็ทุกข์ ทุกวันนะคะเป็นเรื่องที่น่าเสียใจเพราะเราไม่ได้ฝึกจิตคำถามคือการฝึกจิตเป็นประโยชน์ยังไงสำหรับชาร์ปและชาร์ปใช้คำนี้เสมอและบ่อยครั้งมันจะเกิด peace of mind และ power of mind peace of mind คือใจที่มีสันติสุข เห็นรอยยิ้มใช่ปะ peace of mind แล้วก็ power of mind ก็คือจิตที่มีกำลังทำไมหลายคนที่แบบเวลาทุกข์แล้วมันคิดวนคิดซ้ำยิ่งโรคซึมเศร้านะจะยิ่งคิดวนใหญ่ฉันไม่มีค่าไม่มีใครรักฉันไม่มีใครช่วยฉันได้อะไรเงี้ยฉันไม่มีคุณค่าแล้วมันจะวนด้วยคำเหล่านี้ทำไมเขาออกจากสิ่งเหล่านั้นไม่ได้เพราะไม่ได้ฝึกจิตค่ะ จิตไม่มีกำลังเพราะฉะนั้นชาบก็จะพยายามบอกเสมอว่าภาวนาก่อนป่วยนะคะ ดีกว่าป่วยแล้วภาวนาแต่ป่วยแล้วภาวนาก็ยังดีกว่าไม่ภาวนาเลยเพราะเราจะถูกความคิดหลอกเราไปจนชั่วชีวิตหลายคนถึง เลือกที่จะจากโลกนี้ไปก่อนเวลาอันควรเพราะเราถูกความคิดหลอกนะคะเมื่อเราฝึกจิตได้ดีเนี่ยเราจะทิ้งความคิดได้เร็วนะชับเขียนบอกเล่าไว้และชับอยากจะเล่าอีกครั้งหนึ่งว่าชับก็มีความทุกข์เยอะมากในชีวิตค่ะ จนกระทั่งเนี่ย เหมือนแบบว่าฟ้าเมตตา ทำให้คือจริงไม่ได้หมายความว่าครูบาอาจารย์หลายสำนักไม่ดีนะคะแต่ว่าเราฝึกไม่มากพอนะเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีความทุกข์ขึ้นทุกข์ลงอยู่แบบ จนอายุ50เศษและมีอยู่วันหนึ่งเหมือนฟ้าเมตตาชับได้เข้าไปภาวนานะคะที่วัดป่าสุขใจนะและชับก็เจอนะคะอันนี้ชับต้องแบบ ครูบาอาจารย์นะคะคือหลายท่านมันจะมีจังหวะชีวิตที่ท่านจะพบครูบาอาจารย์ที่ใช่นะคะไม่ได้หมายความว่าครูบาอาจารย์รูปอื่นท่านไม่ดีแต่หมายถึงว่าจะเจอครูบาอาจารย์ที่คลิกกับเราพอดีเลยชับเจอหลวงพ่อสงบนะคะแล้วต้นทานก็คือว่าท่านเป็นศิษย์ของหลวงตามหาบัวหลวงตามหาบัวก็เป็นศิษย์ของหลวงปู่มั่นซึ่งเราเชื่อมั่นได้ว่าหลวงปู่มั่นเป็นต้นทานของสายวัดป่า แล้วชับไปเข้าไปนะชับไปอยู่3วันเกิดอะไรขึ้นรู้ปะ จิตมันเปลี่ยน คือไม่ได้บรรลุธรรมนะแต่หมายถึงว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะชับจะฝึกด้วยการภาวนาพุทโธค่ะไปที่นั่นวันแรกเข้าไปในตอนนั้นฉันรับตำแหน่งที่ปรึกษาของอุตสาหกรรมหนึ่งเครียดมากนะวันแรกเข้าไปนี้ฉันแบกความเครียดเต็มไปหมดเลย แล้วชับก็ตัดสินใจว่าเขาสอนอะไรมาฉันจะฝึกอย่างดีที่สุดเชื่อป่ะพอวันที่3ผ่านไปเกิดอะไรขึ้นเพราะชับฝึกอยู่กับพุทโธโดยการฝึกชับเรียกว่าฝึกทั้งสติและฝึกสมาธิ นะคะฝึกสมาธิชับใช้วิธีเดิน สลับกับการนั่งสมาธิเดินเวลาของสายพุทโธเนี่ยเวลาเดินเนี่ยเราจะเดินใช้เดินจังหวะธรรมชาติแล้วเราก็จะก้าวไปด้วยกับพุทโธโดยจิตระลึกรู้กับเท้าที่ก้าวนะคะแล้วก็มีคำว่าพุทโธอยู่ในใจเพราะฉะนั้นเราจะฟุ้งน้อยเพราะว่าเราอยู่ถูกคำว่าพุทโธควบคุมเราและขณะเดียวกันเราก็สลับกับนั่งนั่งก็เหมือนกันค่ะเราหลับตาแล้วเราก็อยู่กับคำว่าพุทโธ นะ3วันผ่านไปฉันพบสันติสุขเชื่อไหมว่าฉันเดินเดินแล้วมันเหมือนตัวเบาความคิดหายไป 50% พอเราได้สัมผัสอารมณ์นั้นเรารู้เลยว่าเรามาถูกทางมากๆเลยแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรปะมันจะมีคำอยู่5คำ ศรัทธา วิริยะสติสมาธิปัญญาชับสัมผัสว่ามันมีคุณค่าเลยใน5คำนี้ศรัทธาคือชับจะมีที่นั่นเขาจะมีหอพระธรรมและจะมีหนังสือเราก็เลยได้เข้าไปโอกาสได้ไปอ่านประวัติหลวงตามหาบัวไปอ่านประวัติหลวงปู่มั่นแล้วเราซาบซึ้งเมื่อเราเกิดศรัทธาอย่างเต็มเปี่ยมว่าโอ้โหเรามีบุญมากเลยนะที่เราได้มาฝึกฝนในสถานที่ที่ภาษาเราเรียกวิเวกนะคะแล้วก็เป็นประโยชน์คือแบบสงัดมากเราอยู่กุฏคนเดียวไม่มีใครยุ่งโทรศัพท์มือถือถูกยึดหมดฉันแนะนำเลยว่าใครอยากภาวนาท่านต้องยอมปิดโทรศัพท์มือถือให้เขายึดไปเลยค่ะไม่งั้นท่านจะไม่ได้ประโยชน์เพราะท่านมาห่วงหน้าพะวงหลังญาติฉันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยการภาวนาไม่ต่อเนื่องไม่ได้ผลสำหรับชับนะ มันไม่ได้ผลดีที่สุดเพราะฉะนั้นชับดีใจมากเลยที่ถูกยึดโทรศัพท์ แล้วทำให้การภาวนาเราต่อเนื่องหลังจากนั้นนะชับก็เข้าวัดไปเดือนละ 3-5 วันนะอย่างต่อเนื่องเป็นปีๆเลยนะชับเคยทำสิ่งที่เราเรียกว่าพุทโธแลบด้วยก็คือพาคนไปภาวนาเพียงแต่ช่วงหลังชับยุ่งมาทำโรงเรียนใต้ต้นไม้ชับก็เลยเฟดพุทโธแลบไปนะคะเพราะฉะนั้นจากจุดนั้นเดินทางมาถึงวันนี้ชาบอาจจะไม่ได้มีโอกาสเพราะมีโควิดเราก็ไม่ได้ไปภาวนาต่อเนื่องในช่วงหลังๆแต่ว่าเราเอามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเราเรามาภาวนาตอนเราวิ่งเรามาภาวนาตอนเช้าแล้วมันก็เลยเป็นสมบัติติดตัวเราแต่ว่าแน่นอนค่ะถ้าเราไม่ฝึกมันก็จะหายไปเพราะฉะนั้นชับบอกได้เลยว่า ร่างกายกับจิตใจเป็นของคู่กันเมื่อวานนี้เราเรียนรู้ถูกไหมคะว่าถ้าเราขยับร่างกายอารมณ์เราจะดีสุขภาพเราจะดีเราจะมีปัญญาเราจะชาญฉลาดเราจะมีพลังชีวิตฉันใดฉันนั้นค่ะเห็นไหมชับออกแบบ สามนิสัยเปลี่ยนชีวิตคือท่านวิ่งไปนะคะ1ใน3ท่านวิ่งไปพร้อมกับการทำเขาเรียก running meditation ก็คือวิ่งสมาธิเพราะฉะนั้นท่านก็กำไรหลายเด้งมากค่ะชับออกแบบไว้เพราะชับฝึกฝนมา2ปีว่าวิธีไหนที่เราจะใช้เวลาให้เป็นประโยชน์มากที่สุดเพราะฉะนั้นช่วงแรกชับก็จะ running meditation ก็คือแล้วแต่นะคะใครนับถือศาสนาไหนท่านอาจจะวิ่งไปแล้วจับจังหวะของฝีเท้าที่สัมผัสพื้นก็ได้หรือท่านวิ่งไปด้วยคำที่ท่านรักที่สุดแต่อย่างของชาร์ปนิสัยพุทโธชาร์ปก็วิ่งไปด้วยคำว่าพุทโธเพราะฉะนั้นชาร์ปก็ได้ฝึกจิตไปในระหว่างวิ่งในขณะเดียวกันล็อตที่2ชาร์ปก็ฝึกวิ่งไปพร้อม incantation นะคะซึ่งชาร์ปแนะนำไปแล้วเดี๋ยวพอถึงบทที่6ชาร์ปจะขยายความอีกทีหนึ่งว่า incantation เนี่ยมันใช้ประโยชน์ลึกๆได้ยังไงนะแล้วก็ชาร์ปก็วิ่งไปพร้อมกับการขอบคุณ อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นความลับที่สำคัญเมื่อเราคืนสู่ธรรมชาติจิตเราจะสันติสุขและสงบง่ายมากเพราะฉะนั้นใครมีโอกาสทำสองอย่างค่ะท่านภาวนาที่บ้านได้แต่ขณะเดียวกันที่ชับ encourage เสมอคือให้กลับคืนสู่ธรรมชาติจังหวะนั้นแหละที่ท่านไปอยู่กับธรรมชาติและภาวนาในธรรมชาติด้วยท่านวิ่งในธรรมชาติท่านจะได้หลายอย่างมากๆนะคะ แล้วก็มีข้อสังเกตที่เป็นประโยชน์ของเรื่องการฝึกจิตนะคะ เพราะว่าฉันพบเคสที่มีปัญหานะ แล้วแบบว่าเศร้ามากเลยอะเชื่อป่ะว่าฉันเคย เดินทางไปถึงญี่ปุ่นมีเคสอยู่เคสหนึ่ง เป็นเคสซึมเศร้าที่หนักเหมือนกันเขียนไปหาชาร์ปนี่แบบว่าได้เที่ยวแบบระทึกอะเข้าใจปะเพราะเขียนไปว่า หนูอาจจะไม่รอพี่แล้วนะคะเมื่อพี่กลับมา ดูดิชับเจอคำแบบเนี้ย แต่ว่าใจเราต้องนิ่งแล้วเราก็เขียนตอบโต้เขาเพื่อให้เขามีสติ นะเราต้องเขียนตอบโต้ message เขาเป็นระยะระยะเพื่อดึงเขาขึ้นมาแต่โชคดีเขารอดชีวิตแล้วค่ะวันนี้ค่อยยังชั่วหน่อย นะจะได้มีโอกาสโค้ชเขา2 ครั้งนะคะตอนนี้เขาอยู่ใน track แล้วล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยคือฉันแนะนำเลยนะคะเราต้องให้เวลาค่ะชีวิตเราเราถามตัวเองมี24 ชั่วโมง เราจะยอมให้เวลาสักชักเอาแค่นี้10หรือ15นาที ซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากของชั่วโมงที่ตื่น สมมติว่าท่านหลับ7ชั่วโมง ท่านมีอีก17ชั่วโมงค่ะ10ถึง15นาทีถ้าทำทุกวันท่านจะเห็น ความละเอียดของจิตและจิตท่านจะค่อยๆมีกำลังแล้วฝึกคู่กันค่ะฝึกสมาธิและฝึกสติสติคือการระลึกได้ก็คือเวลาที่เราก้าวเท้าเราก็รู้ว่าเราก้าวเท้านะแต่ว่าของชาฝึกสติด้วยการใช้คำว่าพุทโธแล้วก็มีเทคนิคการฝึกสติหลายอย่างนะคะซึ่งสามารถที่จะศึกษาเพิ่มเติมได้ถ้าเราฝึกสมาธิเฉพาะในรูปแบบข้อสังเกตก็คือว่าการรักษาเสถียรภาพของใจมันอาจจะได้ผลบ้างแต่ถ้าเราฝึกทั้งสติและสมาธิเราจะได้ประโยชน์อย่างเต็มที่ค่ะเพราะว่าสติเป็นการฝึกในระหว่างที่เรายังตื่นอยู่ นึกออกใช่ไหมคะคือว่าเราฝึกสมาธิเช้าสมมตินั่งสมาธิ10 15 นาทีหรือเดินก็ได้หรือเดินสลับนั่งใครมีเวลามากกว่านั้นก็ทำแต่ว่าในช่วงระหว่างวันถ้าเราทำงานเราพยายามจดจ่อกับงานของเราเวลาที่เราก้าวเท้าลองใช้แบบชาร์ปก็ได้ค่ะเดินด้วยคำที่เราศรัทธาเป็นพิเศษเราก็จะรู้ค่ะแล้วก็บอกได้เลยคนที่ไม่เคยฝึกอ่ะท่านไปหาสถานที่ครูบาอาจารย์และท่านนับหนึ่งค่ะฝึกจากจุดนั้นจริงๆแล้วพอท่านได้ฝึกต่อเนื่องนะคะไปอยู่เลย 3-4 วันฐานของสันติสุขมันจะเริ่มขึ้นท่านจะจดจำท่านจะมี memory และท่านจะมี habit ของการที่อยากจะฝึกต่อและท่านก็ออกมาฝึกทุกวันทุกวันและการที่มีกลุ่มก้อนที่เอื้อเฟื้อกันในการฝึกเหมือนที่เราทำแคมป์อินซีสู่ฝันเรามีให้คะแนนมีอะไรเงี้ยมันเป็นการเอาพลังของกลุ่มเพื่อให้เขาทำ activity ที่เป็นประโยชน์3นิสัยเปลี่ยนชีวิตทั้งเรื่องการวิ่งทั้งเรื่องการนั่งสมาธิทั้งเรื่องการขอบคุณเพราะฉะนั้นเวลาที่เราอยากเริ่มทำอะไรซึ่งเป็นนิสัยที่ดีท่านจะต้อง จับกลุ่มกันค่ะแล้วก็นับหนึ่งพากันไปทำเขียนหากันชื่นชมกันให้กำลังใจกันอันนี้เราเรียกว่า concept ของ Mastermind Alliance นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเริ่มฝึกสติฝึกสมาธิเนี่ยท่านเริ่มได้จากคนที่ใหม่มากๆเลยเริ่มได้จาก5นาทีก่อนก็ได้นะคะแล้วค่อยๆขยายเป็น10แล้วก็ไปที่15ทีนี้บางคนที่แบบรู้สึกเลยว่าเฮ้ยจิตเราแบบตั้งมั่นยากท่านสามารถใช้เขาเรียก Guide Meditation Guide Meditation คือใช้เสียงนำใครถนัดภาษาอังกฤษชอบแนะนำของอาจารย์ยายหลุยส์เฮก็ดีนะคะ อาจารย์ยายหลุยส์เฮจะมีตัว meditation ที่นำเช้านำกลางคืนดีมากเลยค่ะคือเวลาฉันมีเคสถ้าเคสนั้นรู้ภาษาอังกฤษชับจะให้ฟัง night meditation ก่อนนอนเสมอเลยให้เขาค่อยๆปล่อยวางนะคะ สำคัญที่สุดค่ะเมื่อมีคำถามเรื่อง สภาวะงดงามเดี๋ยววันพรุ่งนี้ชับคงจะต่อเรื่องการฝึกจิตเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าวันนี้เราล่วงเลยมาแต่ชับจะเกริ่นนำนิดนึงนะคะ สภาวะงดงามก็คือสภาวะที่เรามีอารมณ์ที่เป็นความสุขเราดีใจเรารู้สึกขอบคุณเราปลื้มปิติเรามีสันติสุขคลื่นพลังงานมนุษย์เป็นคลื่นพลังงานนะคะชับเพิ่งมารู้ช่วงหลังเราจะส่งพลังงานดีๆไป สู่ผู้คนขณะเดียวกันสภาวะทุกข์เราเมื่อก่อนชับก็เป็นบ่อยนะผิดหวังเศร้าเสียใจ เครียด รู้สึกด้อยค่าวิตกกังวลหม่นหมองนะคะอันนี้คือสภาวะทุกข์ความลับที่สำคัญที่สุดก็คือ เราอ่ะไม่เข้าใจชับต้องอันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ไมเคิลโบดักนะคะเพราะว่าอาจารย์เป็นสาย success จริงตอนหลังอาจารย์ไปเรียนที่อินเดียอาจารย์ถึงลุกขึ้นมาสอนเรื่องสภาวะงดงาม ความลับอย่างหนึ่งก็คือว่าหลายคน ตั้งใจจะต่อสู้เพื่อให้ความสำเร็จแต่ด้วยความเครียดและอาจารย์มาเฉลยว่าตราบใดที่เรามีความเครียดเราจะไม่สามารถบรรลุเป้าหมายเราได้เพราะคลื่นความถี่ของเรามันไม่ดึงดูดสิ่งดีๆที่สนับสนุนเราแต่สภาวะงดงามต่างหากที่จะพาเราบรรลุเป้าหมายในชีวิตของเราสภาวะงดงามจะเป็นสภาวะที่เรามีสันติสุขสภาวะที่เราให้อภัยปล่อยวางอดีตสภาวะที่เรารู้สึกว่าเราและสรรพชีวิตเป็นหนึ่งเดียวกันไม่ต้องตกใจค่ะมันไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินไปเดี๋ยววันพรุ่งนี้ชับจะมาขยายความแต่ชับอยากให้เราเริ่มจากจุดที่ง่ายนะคะแล้วเราค่อยๆก้าวเดินสิ่งสำคัญที่สุดเลยถามชับเวลาเราพูดถึงสภาวะงดงามกับการรักตัวเองมันแบบค่อนข้างเชื่อมโยงกันมากเลยเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา ลบขยะที่อยู่ในใจออกก็คือให้อภัยนะคะรีวิวตัวเองค่ะว่ามีอะไรติดค้างอยู่แล้วตัดสินใจให้อภัยทุกผู้คนทุกเรื่องราวมันจะเริ่มการใกล้กันนับหนึ่งเป็นสภาวะงดงามนะและกลับมาฝึกจิตค่ะเมื่อเราฝึกจิตไปเยอะๆเราจะทันเห็นความคิดของเราเราจะทิ้งความคิดลบเร็ว ท่านคิดว่าอาวุธที่สำคัญในชีวิตของคนเราคืออะไรถ้าไม่ใช่การที่เราสามารถควบคุมความคิดเราได้ ปล่อยวางความคิดที่เป็นลบได้อันนี้ที่สุดยอดของชีวิตมหัศจรรย์เดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันนะคะเพราะชับเรื่องล่วงเลยเวลามาแล้วนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญชับยอมใช้เวลากับบทนี้ค่ะปัจจุบันขณะโมงยามแสนงดงามท่านลองสังเกตตัวเองดีๆนะลองเดินช้าๆในสนามหญ้านะคะพูดคำสำคัญถ้าเป็นพุทธศาสนาก็ใช้พุทโธได้ก้าวช้าๆอยู่กับมันอย่างแท้จริงค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสันติสุขกับปัจจุบันขณะนะคะค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่มาเชียร์ชาร์ปสวัสดีค่ะ โลกงดงามด้วยความรักค่ะเย้ โค้ชชาร์ปโค้ชเปี่ยมพลังสุขแป้ง